สบายใจตามสไตล์
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ว่า
หมอเอเสหา
ต้องหาต้องหาชีวิตรอดจากระเบิดแล้ว อันนี้ต้องหาชีวิตรอด
อันนี้ระเบิดคนละแบบนะฮะ
อ่า
อ่าอันนี้จะเป็นระเบิดคนละแบบแล้ว
ครับ ใครที่แฟนรายการหมอเฮเสหานะคงนึกออกว่าทำไมผมต้องเล่าเรื่องอย่างนี้ เอาละครับ เตรียมอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดตอนท้ายสั้นๆจะได้ให้กำลังใจกัน
ค่ะ
นะฮะว่า หลายท่านดูอายุอานามแล้วก็คงจะผ่านยุคสมัยมาคล้ายๆกับผม เมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด
หลายคนสะดุ้งเลยพี่เสพูด
<laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว
สะดุ้งกันเลย
<laughs> ดูหลายๆท่าน
หนูอ่ะหนูอ่ะสะดุ้งไว้ใกล้สุดเลย
สองพันห้าร้อยแปด นะครับเกิดวันเสียงปืนแตก
ค่ะ
พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยใช้อาวุธต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นครั้งแรก รัฐบาลโดยกองทัพก็ส่งกำลังเข้าไปปราบปราม แล้วก็เราก็รบกันมาช้านาน ยิ่งปราบยิ่งมากยิ่งตียิ่งโตรบโดยความไม่รู้ จำได้ไหมครับว่า เรายุติสงครามพกทเนี่ย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จากความไม่รู้ในสงครามพกทครั้งแรก รวมแล้วเราใช้เวลาเบ็ดเสร็จ ยี่สิบสี่ ปี จึงจะยุติสงครามได้ ตั้งปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นต้นมา ความไม่รู้ มันก็นำไปสู่คำถาม ไปสู่การค้นคว้า จนกระทั่งเรากระจ่างแจ้งต่อปัญหา แล้วก็กำหนดวิธีการที่ถูกต้อง ในการแก้ปัญหา เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จำได้ไหมครับคำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม ที่ป๋าเปรม ลงนามในคำสั่งเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ผมจบจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกเป็นพันตรีไปทำงานที่ภาคใต้ จากนั้นไปต้นมาครับที่ความรู้องค์ความรู้เราสมบูรณ์แล้วก็แก้ปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนานมาเป็นสิบสิบปีได้สำเร็จ ครับทำไมผมพูดอย่างนี้ หลายท่านคงจำได้ว่าเรามีประสบการณ์ในการสู้กับปกทซึ่งก็เป็นผู้ก่อการร้ายชนิดหนึ่ง ปัจจุบันสิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีทั้งส่วนที่คล้าย และส่วนที่ต่าง คล้ายๆกันครับ ราษฎรนะว่าที่จริงเขาจะเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นอะไรก็ตามเขาคือราษฎรไทยนี่แหละ แล้วใช้อาวุธเข้าต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ปกทต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองขจกต้องการแบ่งแยกดินแดน ก็ไม่ต่างกัน แต่สิ่งที่ต่างกัน ผมพูดแล้วย้ำอีกทีวัยเดียวกับผมเนี่ยนึกออกเลย เรารบผกคเรารบที่ไหนครับ รบในป่าใช่ไหม เคยมีแทบจะสักครั้งไหมที่ผกค มาก่อวินาศกรรมในเมือง ไม่มีนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบันผมบอกได้เลยว่า เป็นเรื่องใหม่ของสังคมไทย เพราะเป็นการก่อการร้ายในเมือง เป็นอีกวิชาหนึ่งเลยครับ เป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลย ถือซะว่าเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็เกือบสิบปีแล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะพูดแทน น้องๆทหารของผมก็คือว่า มันไม่ควรจะพูดหรอก แต่มันเป็นเรื่องจริงว่ามันเป็นของใหม่อ่ะ แล้วเรากำลังเรียนรู้ ที่จะเอาชนะปัญหาครั้งนี้ และเราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราชนะได้ เพราะคอมมิวนิสต์นี่ใหญ่กว่านี้ตั้งเยอะเรายังผมไม่อยากใช้คำว่าชนะ แต่เรายังยุติสงครามได้ ประเด็นที่หนึ่งนะครับขอให้มีกำลังใจอดทน แล้วก็รักกันให้มากๆอย่าไปรังเกียจเดียดฉันว่าเขาเป็นแขกเป็นมุสลิมเลิก ซึ่งผมเชื่อว่าเราเลิกกันแล้วตอนนั้น รูปธรรมที่เห็นเนี่ยคือความรักความห่วงใยเท่าเรามีที่เรามีต่อพี่น้องของเรา ประการที่สองที่ผมอยากจะพูดเพื่อให้เข้าใจในทัศนะของผมว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบันนี้ เหมือนหมากรุก ที่ ทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากันกลางกระดานแล้วต่างคนต่างเดินหมากไม่ได้ ขชกจะทำอะไรได้มากกว่านี้ล่ะ เอากองทัพมารบกับเราและแบ่งแยกดินแดนหรือ ไม่มีทาง แต่สิ่งที่ขชกสามารถทำได้ก็คือนี่แหละครับ สร้างความเสียหายวางระเบิดที่นู่นที่นี่ ในขณะที่ฝ่ายรัฐเนี่ย จุดอ่อนจากสงครามปกทที่ผมเล่าให้ฟังบทเรียนของเราคือ เราอย่าใช้วิธีรุนแรง แบบเวียงแห สำหรับการแก้ปัญหา จำได้ไหมครับถีบลงเขาเผาลงถัง แล้วทำให้เกิดคำขวัญที่บอกว่ายิ่งปราบยิ่งมากยิ่งตียิ่งโต รัฐบาลเราเนี่ยใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ทั้งทหารทั้งพลเรือนเนี่ยนะแต่สิ่งที่ผมว่าเรายึดกลุ่มยุทธศาสตร์ได้แม่นยำที่สุดคือเราไม่ใช้วิธีรุนแรง แบบไม่จำแนก เพราะสถานการณ์มันก็จะตรึงกันอยู่อย่างนี้แหละครับ ปัญหาจึงอยู่ที่อะไร ใครอึดกว่าคนนั้นชนะ เรากำลังพูดถึงเรื่องการเจรจา นะครับซึ่งผมคงไม่มาพูดวันนี้ นะฮะเพราะว่าเป็นประเด็นที่ต้องแยกกันพูดต่างหากแต่สุดท้ายที่ผมอยากจะบอกว่า ในทัศนะของผมที่เคยรบอยู่ในปากใต้ เวลาเรามีปัญหาขึ้นมาในชีวิตเราก็เถอะครับ ผ่อนรถผ่อนบ้านนะอะไรก็แล้วแต่ลูกเรียนหนังสือ ปัญหาสำคัญทางนั้นแหละแต่เราต้องจัดความเร่งด่วนใช่ไหมครับ priority เป็นศาสตร์ของการบริหารข้อแรกคือจัดลำดับความเร่งด่วน ในปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเป็นความยากจนจะเป็นเรื่องการศึกษาของเด็กๆที่เรียนแต่ปอเนาะอะไรก็ตาม มันก็จะมีปัญหาที่ต้องให้แก้
ค่ะ
ล่าสุดรัฐบาลกำลังจะให้เงินชดเชยโอเคครับแต่เรื่องสำคัญสูงสุดในทัศนะของผมคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนี่คือเรื่องสำคัญที่สุดถ้ายังทำเรื่องนี้ไม่สำเร็จเรื่องอื่นก็ยากที่จะบรรลุผล ครับประสบการณ์ทหารแก่ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้โห นี่ฮะกลั่นจากประสบการณ์ล้วนๆ
สุดยอด
เอ๊ะเมื่อกี้พี่เสเล่าให้ฟังว่าสมัยคอมมิวนิสต์ใช่ไหมฮะ ใช้เวลา
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ปี ถึงจะยุติสงครามได้ถูกไหมฮะ และอันเนี้ยถ้าเกิดนับจากปี สี่เจ็ด อันนี้ผ่านมา เก้า ปี แล้วมุมมองของเสบัญชรคิดว่าอีกกี่ปีฮะ
ยัง
มันถึงจะยุติสงครามได้
ตอบไม่ได้ฮะ
อืม
ตอบไม่ได้ฮะ
เพราะอะไรฮะ
เอ่อ มันไม่มันเป็นโจทย์ที่ยากนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสองฝ่าย
ค่ะ
ซึ่งต่างก็มีตัวแปร
ครับ
เหมือนกับมวยชกกันเนี่ยฮะชนะแน่แพ้แน่มันตอบไม่ได้หรอกเพราะใครจะ
ค่ะ
อืม
ไปรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่
ครับ
แต่
นักมวยจะต้องชัดเจนว่าให้อย่าเปิดคางนะ
ค่ะ
เราฝ่ายรัฐอย่าไป ทำให้ ใช้วิธีการในอดีตที่บอกว่าปราบปรามแบบเวียงแหอย่าไปใช้
ค่ะ
อย่าไปใช้วิธีรุนแรงเราเคยเกิดความผิดพลาดมาแล้วสองครั้ง
อืม
อย่าให้เกิดอีก
อ่าครับเอาละฮะ
ค่ะ เอาละ เราฟังคำจากเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจของเราไปแล้ว ทางฝ่ายสื่อมวลชนอย่างพี่กฤษณะบ้าง
อ้าว เกี่ยว
ขอนิดนึง เรามีกูรูที่ติดตามข่าวมาขนาดนี้
แม่ผมก็เหมือนกับ ประชาชนคนติดตามข่าวทั่วไปเลยครับ
ค่ะ
คือเป้าหมายทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าก็เหมือนกันคืออยากจะให้พื้นที่ด้ามขวานทองของเราเนี่ย เนี่ยเหมือนหัวข้อเนี่ยด้วยความรักและห่วงใยพี่น้องชาวชายแดนภาคใต้กลับฟื้นคืนสู่ความสงบสุขให้ได้ในเร็วที่สุด
ค่ะ
แต่เราก็ติดตามทำข่าวมานี่ก็จะสิบปีแล้ว
ค่ะ
อันนี้เก้าปีนี้ผมลองบวกลบวันเวลานะ
ค่ะ ค่ะ
เก้าปีเท่ากับหนึ่งร้อยแปดเดือน
อืม
หนึ่งร้อยแปดเดือนเท่ากับ สามพันสามร้อย วันที่เต็มไปด้วยความขมขื่นและรุนแรง และหวาดผวาหวาดกลัว
อืม
เป็น เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย ชั่วโมง
อืม
อันนี้คือความทุกข์ยากลำบากเหลือเกินของพี่น้องคนในพื้นที่ด้ามขวานทองของไทย ไม่เว้นแม้แต่ผมเชื่อว่าพี่น้องตำรวจทหารก็เหมือนกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังเขา
ค่ะ
ดังนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าที่สุดแล้วเนี่ยด้วยพลังความรักความห่วงใยเนี่ยก็น่าจะมีผลบ้างนะพี่เสฮะ
ค่ะ
ที่จะทำให้ความสงบสุขเนี่ยกลับคืนสู่พื้นที่ภาคใต้ของเราได้
และทุกอย่างก็จะเป็นประเทศไทยที่สงบสุขดังเดิม เราอยากจะเห็นภาพนั้นนะคะ
ใช่
อย่างน้อยวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับความคิดเห็นของทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะ สามท่านรุ่นน้องทหารตำรวจทหารรุ่นน้องมีอะไรอยากจะเสริมไหมคะ ตรงนี้ อยากจะบอกอุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว ว่าไม่มองตากันแล้วส่งทอดอ่ะ
เอาเอาอย่าให้พี่แชนมาอย่าให้ผู้พันเบิร์ดปิดท้ายพี่แชนพี่แชนนะพี่แชนในฐานะคนปฏิบัติการในพื้นที่เนี่ย
อ่ะ อ่ะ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 
พี่แชนฝันถึงความสงบสุขยังไง
เอาพี่แชนก่อนเอาพี่แชนก่อน
มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นไหมครับพี่
อ่ะพี่แทนก่อน
พี่พี่เบิร์ดคนสุดท้ายแล้วกัน
อ่าในพื้นที่อ่า
ครับผม สำหรับผมนะครับคือผมทำงานตรงนี้ผมได้รับโล่ได้รับรางวัล สิ่ง สิ่งนั้นก็คือเป็นเป็นรางวัลแห่งการทำงานแต่ว่ารางวัลที่ผมอยากได้นะครับคือสันติสุขความสงบสุข ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
วู้ โดนอ่ะ
อ่าอ่าแล้วพี่ทวีศักดิ์ครับพี่ครับพี่ฝันถึงความสงบสุขเนี่ยพี่มันเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ยังพี่ที่ทำมาเนี่ยฮะเริ่มเห็นแสงสว่างบ้างยังครับ
พี่ทวีศักดิ์ค่ะ
ก็อยากจะเห็นทุกวันแหละฮะแต่ว่าเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ ก็เห็นแต่ความสูญเสียนะความสูญเสียทั้งบาดเจ็บทั้งล้มตายกันไปมาก โดยเฉพาะเจ้าที่ อี ยู ดี ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยของประเทศไทยเนี่ย ผมเฝ้าฝันแต่ว่าผมจะตั้งมูลนิธินักทำลายวัตถุระเบิดแห่งประเทศไทยให้เขาเพื่อเขาดูแลกันจนกว่าว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่ง ซึ่งวันนี้นะวันนี้ที่ผมมาช้าเนี่ยคือว่า ผมได้สร้างพระหลวงปู่ทวดอยู่รุ่นหนึ่งนะแล้วก็เอารายได้ทั้งหมดที่ได้รับมาเนี่ยผมจะไปก่อตั้งมูลนิธินักทำลายวัตถุระเบิด แล้วก็วันนี้เป็นวันพุทธาภิเษกพอดี ผมก็ต้องไปอยู่ที่นู่นแล้วผมก็มาที่นี่แล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมต้องกลับไปนู่นอีกแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำเนี่ย นับจากวันที่ผมไปออกรายการตีสิบวันนั้นผมทราบว่ามีประชาชนหลายๆหลายๆส่วนหลายๆภาคส่วนหลายๆองค์กรเนี่ย ให้ความสนใจในหน่วยนี้มากขึ้นแล้วก็มีมีความ ห่วงใย คิดถึงซึ่งกันและกันซึ่งถือว่ามีค่ามหาศาลแล้วแต่แล้วผมมามองว่าเมื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมีใจให้ตรงนั้นบางคนต้องการจะมอบเงินให้พวกผมทีมผม ผมรับไม่ได้ครับเพราะว่ากลัวว่ารับมาแล้วถึงแม้ว่าจิตใจดีทำให้มันเกิดประโยชน์แต่ คนเราเนี่ยมันคิดได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะตั้งมูลนิธินักทำลายวัตถุระเบิดแห่งประเทศไทยถ้าหากว่ามีความห่วงใยแล้วก็คิดถึงกันต้องการจะช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กันด้วยทุนทรัพย์นะฮะก็หลังจากนี้ไม่ต้องมามอบให้กับผมหรือกับทางแชร์หรือกับใครก็แล้วแต่ คงจะต้องมีมูลนิธิอันนี้รับรองว่าเงินทองทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้มาตรงนี้จะจะเป็นประโยชน์กับนักทำลายวัตถุระเบิดรวมถึงครอบครัวเขาด้วยนะครับผมก็ฝังฝากแต่ประชาชน
นี่
ค่ะ
ทั้งประเทศครับ
ฮะนี่อ่าช่วยกันได้ทุกคนนะครับนี่ครับผมครับอ่ะผู้พันเบิร์ดปิดท้ายเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะผู้พันเบิร์ดค่ะ
ครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึง ขวานทอง ด้ามเพชรครับ ผมต้องบอกว่าเป็นขวานทองด้ามเพชรเพราะว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับมีทั้งทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่า มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามผมจึงอยากจะบอกว่าเป็นขวานทองด้ามเพชร ผมกำลังมองปัญหาทางชายแดนภาคใต้เนี่ย ยังพอจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ นะฮะแต่สิ่งที่สิ่งหนึ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือความสามัคคีของคนในชาติที่มันจะเป็นปัญหาที่ทั้งประเทศเลยไม่เฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับผมจึงอยากจะฝากเป็นข้อความสั้นๆอย่างนี้ครับว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็น พระราชาของประเทศไทย ในขณะเดียวกันพระองค์ท่านก็ดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย และพระองค์ท่านก็ใช้ยุทธศาสตร์ของการพัฒนา มาสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นให้กับประเทศชาติ สร้างความผาสุกให้เกิดขึ้นกับราษฎร เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกท่านได้ภาวนาตน ร่วมกันกับกองทัพ ว่าประชาชนอย่างพวกเราเนี่ย จะเป็นอาวุธแห่งการพัฒนาขององค์จอมทัพไทยด้วยกัน ผมจึงฝากไว้ว่าทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันพัฒนาประเทศเหมือนอย่างที่พระองค์ท่านได้ใช้ยุทธศาสตร์ในการพัฒนามาสร้างสิ่งเหล่านี้ให้กับประเทศชาติครับเท่านี้แหละครับ
ขอบพระคุณมากครับโอ้โหนี่นะฮะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เข้าใจเข้าถึงและพัฒนาคือเป้าหมายปลายทางของทุกภาคส่วนที่เข้าไปช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องของภาคใต้
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะทั้งสี่ท่านนะคะที่วันนี้มาร่วมเสวนาพูดคุยกับเรานั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆกระหน่ำเลย
นะครับ ครับ อ่าครับนี่เราก็ทำเวลาดีมากครับผมครับจากนี้ไปเนี่ยประตูโรงภาพยนตร์สกาล่า
ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ ใช
ก็จะเปิดที่มาออนเนี่ยรอเข้าประตูหนังโรงหนังกันนะครับเนี่ยเข้าไม่ได้เขาปิดอยู่ตอนนี้
่ ใช่ ค่ะพี่
ครับ
อะไรคะพี่
อ่ามีมีนี่มีแฟนๆรายการว่าไงนะครับ
นอกจากเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแล้ว
ครับ
แล้วก็ร่วมบริจาคแล้ว ทำไมล่ะคะว่าเราเป็นหนึ่งในประชาชนคนไทย ทำสิ่งที่ได้เกิดมา ขอทดแทนคุณแผ่นดิน โดยการร่วมจิตอาสาเมื่อภาคใต้ขาดครู เราขออาสาจะไปร่วมสอนและให้ความ
อ๋อนี่อันนี้พี่เขาเสนอขอครูอาสาสมัครในพื้นที่ภาคใต้นี่นะครับ
อ่า
เออดีนะครับตอนนี้ครูขาดแคลนแล้วก็เป็นเรื่องของความหวาดกลัวกันมากนะครับก็อีกประเด็นหนึ่งซึ่งเข้าใจว่าทางกองทัพบกและก็ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยตระหนักเป็นอย่างดีอยู่แล้วขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับนี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดมากแฟนๆคลื่นความคิดเนี่ยคุณภาพรักชาติและช่วยกันแก้ปัญหาจริงๆเลย
อ่า ถูกต้อง แน่นอน ใช่ค่ะเอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราคงต้องปล่อยให้ทุกท่านเข้าสู่บริเวณด้านในห้องประชุมด้านในด้วยนะคะซึ่งเราก็ต้อง
นะครับ ใช่ครับ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติเราด้วยค่ะ
ขอบคุณทั้งสี่ท่านและก็ทุกท่านนะครับคุณปรินาวงผู้ดีและผมกฤษณะล่าไลจากนี้ไปประตูโรงภาพยนตร์สกาล่าก็จะเปิดให้ท่านพบกับกิจกรรมต่อจากนี้ไปคือทอล์กโชว์แปดคนแปดความคิดหัวข้อก้าวต่อไปประเทศไทยสุดยอดแปดคนแปดคมมีใครบ้างเดี๋ยวไปติดตามในโรงภาพยนตร์กันต่อนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากครับเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ